สุผู้สุคนนะครับผม พบพ้อกับบ่าวนอนนา Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้กะหาอยากหากินคือเก่าครับพี่น้อง หม่องเก่าหม่องเดิม
คือสูตรเก่า
ยามครับพี่น้อง มาหาเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกใหญ่ กะมื้อนี้กะทีมงานเฮากะมาสี่ห้าคนนะครับเนาะ ผลประกอบการความม่วนความซื่นเป็นยังไง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสัมผัสบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ ไป อาการนี้เป็นหยัง อาการนี้หมายความว่าไง ดู โอ้ คนเหยียบความพี่น้อง โอ้ย
ไปไกล อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ โอ้ย จุๆ เลย จุๆ
อิหยัง มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ คืออะไรครับ เอา พี่เห็น พี่เห็นแล้ว คนเหยียบกับพวกนั้น เห็นแล้ว โอ้ พี่ พี่ ต้องขยับไปทาง เดี๋ยวเขาหา เปิด เขาเปิด เดี๋ยวมันเหยียบหมด ขายครับพี่น้อง เดี๋ยวโทรหากำลังเสริมก่อนพี่น้อง
โอ้ค่ะ อย่าว่าข่อยเด้อ อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยพ้ออีหลี มาเด้อขวัญเอ้ย อุ้ย อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ จะเห็นเห็ดนำข่อยบ่แม่
ขยับมาทางนี้เดี๋ยวขอ
อีพ่ออีแม่ ว้าว อีพ่ออีแม่ <laughs> อุ้ย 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 ข่อยอยากให้พี่น้องมาพ้อนำกันจังซี่เด้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย งามคัก งามคัก ข่อยอยากให้น้องข่อยมาเก็บ โทรหาก่อน โทรหามันจอย อุ้ย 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 เอ็ดแต่เขาเจ้าได้ มาพ้อเจ้าของแล้วบาดนี้ เอ้ย หามันจอย โทรหา โอ้ย น่าจะมาเก็บเห็ดม่วนๆ นำกันจ้า อุ้ย สาธุ งามฮะ เฮ็ดปวกๆ ขึ้นมาก่อน จังหยิบออกทีละดอกนะ
หมอส่งไปกินตัวนี้ก่อน
เอารอบๆ เลย เออ จะเก็บสวดๆ เลย
อ๋อ อันนี้เข้ามากันสามคนพี่น้อง แอดมินซีกับแอดมินเพนกับสาวนอนมา อย่ามาเด้อ ขี่อยู่เพิ่นว่า
เอ้า เจ้าคือหูมุกข่อยนะ
ข่อยเป็นโควิด
แล้วไก่ข่อยเด้อ มันโควิด
เอานี่เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวไปกัน อันนี้กัน
ต้องให้ได้สิโอนให้เลย
ว้าว
เอาก็มิดเด้
โอ้ย มันบ่มีความสิเว้าแหม ดี
ดี
ฟินแฮงว่าบ่ออก
ฟินแบบบ่มีผู้ใดมาแย่งแบบชิวๆ เลย ละ อันนับไปนำ
เจหนึ่งมาขับด่วนมาสั่น
ข่อยนั่งพับเพียบใส่
เอารถมาด่วนเลยเจหนึ่ง
โอ้ย หมู่กะทักหาแต่มื้อคืนคือบ่มา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินเสียง
อุ้ย ขออนุญาตวางนะ
จ้า พอดีว่าอันเฮามา
ใส่จักดอก
ขออนุญาตวางนะครับ มันเต็มกำ
จักดอกแล้ว จะคือบ่นับ เอ้ยละ ดอกงามคัก โอ้ย เล็บก็คือดำแท้ <laughs> นี่ อุ้ย อ่อนซ้อนบ่ อ่ะ เก็บอีก
งามๆ บ่ได้เลย ดึงเอาที่เจ้า
โอ้ยละ เอ้า ผู้ถือกล้องก็อยากเก็บบาดนี้
นี่ เอ้า ยังสิไปคนนี้
นั่น เออ
ย้ายมา
มาเด้อ ข่อยเป็นโควิดเด้ เอ้ย อย่าเฮ็ดแฮง โอ้ย ละ มาเด้อขวัญเอ้ย ข่อยฮ้องก็ได้พ้อนี่ล่ะ อยู่ใต้ใบตองยาย จ้า โอ้ยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย หนูอ่อนซ้อน
ยายตื่นเห็ด ยายตื่นเห็ด ยายย่างไปล่ะ
เก็บ เก็บ เก็บ
เอาแต่คนนั่งคนไปนั่งคนเจ้า ไปนั่งคน ไปนั่งคนเก็บมาสิเด้อ
นี่ ในตะกร้าตา เอิ้นหมู่มาหลายๆ เด้อลูกเด้อ สะอ่อนแฮง
เฮ้ย คำว่าส่วนจะแม่นเพิ่นสิเป็นผู้มาเก็บเห็ดเนาะ ดอเดีย
พากันอยู่บ้านใดล่ะ
อยู่ยโส เอ้ย ยโสนี่แหละครับ
ออเดอร์บ่จ้า ว่าซั่น เอาบ่จ้า อันพากันมาขาย อันเก็บแกงกินซื่อๆ
ไอ้ก้อยกินก่อนเด้อ ครอบครัวข่อยแฮงสองครัว
ปีนี้ครั้งแรกเฮาห้อมตาออกมาเก็บค่ะ ไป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  ไปเก็บเห็ดกัน
เฮ้ย เอามาหลาย
คือวางซั่น
อันซ้อน อันซ้อน
ค่อยๆ เคลียร์ดิพี่น้อง
หนูอันย่างข้ามตอนี่มาพอดีเด้ กำลังจะเหยียบแล้ว ก็เลยเปิดใบตองขึ้นมา
หกดอก หกดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออันนี้ก่อน งัด
ขอบคุณที่คอมเมนต์นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งเพิ่นงัดดีอยู่อะ อยู่ใกล้เพิ่น
นี่ดอกทางนี้จิมุน
เดี๋ยวก่อน ว้าบ 9 10 11 12 บ่ได้ เดี๋ยวมันสิบ่งามของข่อย
คนเอาใจเย็นๆ
งานละมา มาอื่นดอเดีย
โอ้
บุ๊บบุ๊บ
เห็นบ่พี่น้อง
บุ๊บ
เอ้ย
อย่าเก็บเด้อ
เขามาเก็บนำเด้อ
เด็กอย่าเหยียบเด้อทางนั้นเด้อ
อย่าเด้เขามาเก็บ
ก็สิเห็นปุ่นมือกล้องมึงติละละตีนกับมืออันเฮ็ดอันใกล้กันนักแท้ อย่าเหยียบเด้อ เอาเถอะนี่
เจดม คือนานมาเมืองแท้เจดม
อันโทรหาก็บ่รับได้อยู่นี่ สงสัยเฮ็ดอีหยังอยู่
ปุ่มแรกพี่น้อง
อันน้องพี่น้อง สองกล่องนี่
เออ ทำงาน ทำงาน ช่อง YouTube ต้องทำงาน อันนี้ก็จะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายลง YouTube ยังอีก <laughs> เอามา
เอาหมองเห็ดโหลดเด้อ หมองใกล้ๆ เห็ดโหลด เด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งบ่าวนอนนาเอาเห็ด คือสิเก็บบ่เนาะเพิ่นว่า จ้า เก็บแบบม่วนเลย เจ้เพ็ญเห็นเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังได๋พี่น้อง เพิ่นบ่มีหม่องสิอยู่
เปิดความ
ตื่นเห็ด
เศร้าโบยเศร้าบาย
อันครั้งแรกในชีวิต
ดอกงามคักบ่
เห็ดหมู่ใหญ่ค่ะ เพิ่นตื่น
โอ้โห
ปีแรกก็หมานเลย โอ้ ปวดหัว ครั้งแรกของปี
สม ข่อยอยากมาแฮง เอ๊ะ ดึงแฮงมันสิดอกมัน อย่าเก็บบ่ เออ ก็ส่วนๆ ไว้ให้มันครบ เดี๋ยวจะงั้นมานะ
แตกไป หาหัก
อิหยัง มันหักไหม เออ ส่วนๆ ไว้นะ เอาจังเอา โอ้ หักไหม
เห็นพอดี เห็นพอดีโลด เออ พอดีเลย พอดี
ขาตั้งกล้องนำบ่ เออ มาเก็บทางนี้
อย่าเก็บ มา มา
พี่ มาเก็บทางพี่
มา
กระดาษ
มาพี่น้อง
เสียม
โอ้ เสียมหลงหม่องบาน
หลงหอดเสียม เมื่อยหลาย
โอ้ มันขวางละงางตัวนี้
ฮะ
ปึ้ง
มันเปลี่ยน มันหักไหม
ปึ้ง เอา พอแล้ว บ่าวนาก็ได้อิ่มแก่ใจแล้ว
ค่ะ ขอเก็บเห็ดเด้อค่ะบัดนี้
ขอเก็บเห็ด
ให้มันเก็บน้ำพี่น้อง มันเก็บน้ำ
งามคักบ่
โอ้ย จักบ่อันนี้
แต่กระตาหน่อยมันสิ
ฮะ
ล่าสุด
คือวางสั่น
มันสิ มัน
ล่าสุดติ
แปะโลด
ดึงค่อยๆ ใจเย็นๆ เอาขายาวๆ นำ
ปีขึ้นสิตื่นเต้นเนาะ
โอ้ย สั่น
ห่วย
โอ้ย อย่าว่าบ่าวนาเหยียบเด้อ เพิ่นเหยียบเด้อครับพี่น้อง
ก็เจ้าเหยียบมันบ่ทันได้ขึ้น
มันยาง
มันต้องก็ขึ้นได้นี่นะ
มันเป็นค้อนน่ะนะ บาดนี้คนยางกวมค้อนแล้วก็มันมีใบไม้ ถิ่มฮอดหมวก ถิ่มบ่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ครับผม อ่อนซ้อนครับ คุณทองสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อครับ ซ้ำมาเก็บนำกันล่ะพี่น้อง นี่งามอีหลี
ตีก็ได้ ดอกมัน
อันนี้เป็นผลงานของสาวเพ็ญครับ เว้าได้เต็มปากเต็มคำเลยครับ
ว้าย ข่อยพ้อเห็ดแล้ว เพราะว่า ข่อยพ้อเห็ดแล้ว
มื้อเช้านี้มีแต่บ่าวนอนนากับไอ้แอดมินติ๊กเนาะครับเนาะ พ้อเพิ่นก็พ้อเนาะหน่อยๆ บาดนี้ยามมื้อแลง ไอ้ยามเที่ยงมาเพิ่นได้กินข้าวบาดนี้ ท็อปฟอร์มขนาด
ได้กินข้าวแล้ว เปิดหูเปิดตา
กลับมาฮอดแล้วค่ะ กลับมาฮอดบ้านแล้ว นี่คือ ผลงานวันนี้นะคะ อันนี้ของเจติ๊กดอก ลอยเอาของงูคือหนักตึงๆ นี่
เก็บเอง
ของเจเพ่นกับบ่าวนอนหน้าเต็ม
ว่ามันตายหน่อยเด้อ
เอ้ย อันนี้ก็แน่นๆ ได้กับตาหน่อย
โซ่ โซ่พี่น้อง
4 กิโล ของเจเพ่น 4 กิโล ของ
บ่ได้ไปเก็บน้ำหมู่
ติ๊กก็สิประมาณ
แม่กับยาย 2 โล อ่อนซ้อนหลายสิมาขูดขาเห็ดบานยาย
อันนี้อัน
มีพนักงาน
พนักงานขูดขาเห็ดโดยตรง
พนักงานขูดขาเห็ดถ่ายอยู่บ้าน โอ้ย
มาจอบสามเทื่อแล้ว บ่มาเทื่อ
ต่ออยู่ มายายมาเบิ่งสอง
มาจอบขูดขาเห็ด บ่มาเทื่อ
ว่าสิมาอันนั่นล่ะ ฝนตกได้ไปฮอด
เอ้ย ดอกงาม
ฝนลัดทาง
ฝนตก
นี่เอามาอ่างพี่น้องใกล้ๆ นะ ติ๊กเลยที่ขามันนะ ขางามๆ เอามาใกล้ๆ นะ
กินแล้ว
เออ เอามาโซ่ มาโซ่
ยาย
ปีละเทื่อพี่น้อง
ส่วนเขาสิมาฮอดมันบาน
เออ
เออ ตอนข้างแล้ว เออ
แม่แล้วยังอยากไปเก็บ โอ้
อยากไปคักได้เย็น เออ คันแม่ไปสิได้หลายกว่านี้คัก
แน่ ซ้ำนี่ก็ได้หลายค่ะ ไปอีพอแล้วพี่เส
โอ้ย เจ๊เพ็ญได้บ่อันหมู่บ่ล่ะ ได้บ่อัน
มันจะเอางานมา
บ่ 10 ดอกบ่ล่ะ อันเปล่านอนน่ะ
ไป
เจ๊เพ็ญนะ
ข่อย 30 กว่าดอกข่อยพอโคงนั่น นี่พี่งาม
แสดงว่ายายดมบ่ได้เบิ่งไลฟ์สด
บ่เบิ่งไลฟ์สด
ท่านได้เบิ่งอยู่ ท่านได้เบิ่งอยู่
นี่ค่ะ ผลงานล้วนๆ นะคะ
คือบ่ชวนเอาพวกซุ่มพ่อใส่บักโอ้บักไก่ไป
เพิ่นตัดยาง ถ้าฝนตกนั่นเพิ่นไป เพิ่น
ใส่ถาดทั้งข่อย บ่แยก
โอ้ เพิ่นสิเอาไปไว้ห้อง
อันนั้น
ที่อันนี้เข้ามานั่นน่ะบ่ได้
โอเคค่ะ
เข้ามานั่นน่ะ นี่ละกี่เลยนะ
ป้ายายอยากได้แนวสั่งเด้เนาะ
เขาเจ้าแจก
มันสิอันนั้นบ่
ผู้ใดแจก
โอ้ บ่แม่นสิ 4 โลอยู่ติ
อันทั้งขามันมา
บ่แม่นสิ 4 โลอยู่ตินะ
อ่ะ ยกขึ้นมัน ยกขึ้น
นี่จ้า ผลงานวันนี้นะจ๊ะ
ขายาวเลย
สวยๆ งามๆ เดี๋ยวเฮาก็สิเอามาให้คุณยายขูดขา เฮาก็สิแกงกินแลงมื้อนี้
บุญปากเขาบ่มีเนาะ
อันนี้กีมันพี่น้อง
เดี๋ยวสิขูดขาแล้วก็แกงกินแลงมื้อนี้ ยายแกงเบิดโลด เดี๋ยวก็สิเอาไปฝากบอดนำ ก็สิไปฝากบอดแพ้วนำจ้า ไปนี่แหละนี่ ไปสามคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องพลอยแม่เพ็ญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ